ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพประเทศไทยขาดการเชื่อมโยงเหตุและผล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นพันปีแล้ว เพราะว่าคนไทยไม่เคยถูกสอนให้คิด ให้ถามให้สงสัยและรุกฆาตเพื่อหาเหตุผลอันชอบ วันนี้ก็มีราม่าคลองเตยครับ ยุยงปลูกปั่นในที่สุดกระทบถึงคนจนรากหญ้ารุนแรง คนจนชุดแรกที่ถูกปลุกปั่นว่ามีส่วนในการเผยแพร่โควิด คือ พวกส่งอาหาร พวกเกรปฟู้ดทั้งหลายที่กำลังมีจังหวะโอกาสที่จะหารายได้ประจำวัน ไอ้พวกยุยงปลูกปั่นคนรวยขี้กลัวมันก็ตกอกตกใจเลิกสั่งแล้ว เพราะกลัวพวกสลัมคลองเตยจะมาส่ง เห็นไหมครับท่านที่เคารพ นี่คือพฤติกรรมระหว่างชนชั้นมันมีมานานแล้ว ในยามคับขันสงครามโรคระบาดเบ็ด คนจนถูกรังเกียจตลอดมา แต่พวกศักดินามาตย์พอถึงเวลาที่จะเสพสมบ่มีสมจะเอา เขาเป็นเมียน้อย ก็ไปตีหม้อกับพวกคนจนเหล่านั้นที่เขาทุกข์ทรมานเพื่อที่จะขยบฐานะตนเอง มีผัวรวยมีรถเฟอร์รารี่ขับอย่างน้อยได้นั่งชูคอก็ยังดี <laughs> คนรวยอุบาทนะครับท่านที่เคารพศักดินามาตย์มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตมันไม่เคยเห็นคนจนเป็นคนเสมอกัน ตรงนี้แหละที่เขาพูดกันว่านี่แหละนี่แหละ ถ้าต้องปลดปล่อยได้แล้วแต่ในความเป็นจริงตั้งแต่องค์รัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านมีพระบรมราชโองการมารพระบัณฑูรสุรสิงหนาททรงดำรัสเหนือเกล้าตั้งแต่ปี 2416 ว่าต่อไปนี้ประเทศไทยจะไม่มีทาส แล้วก็เลิกเด็ดขาดใน 2448 รัชกาลที่ 6 ก็มีนางสาวมีชื่อเสียงเท่าเทียมกันกับศักดินามาตย์แต่ก็ยังมีหม่อมราชวงศ์หม่อมหลวง มียศถาบรรดาศักดิ์นายหมวดเอกมณฑล พันเอกนายวรการบัญชาอักษรเลขเห็นไหมครับท่านที่เคารพ มันก็ยังมีอยู่แต่ถึงมีอยู่อย่างไรเสียรัชกาลที่ 5 ท่านก็ทรงมีพระบรมราชโองการมารพระบัณฑูรสุรสิงหนาททรงดำรัสเหนือเกล้าปั๊บก็เป็นราชกิจจานุเบกษาประกาศเป็นกฎหมายทันทีมีใครเข้าใจบ้างสักกี่คนไม่ค่อยเข้าใจกันหรอกครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นวันนี้รามาสลัมชุมชนทำเหมือนกับว่าไอ้พวกเสมียนทำเนียบรัฐบาลนักการพานโรงคนกับรถนายกรัฐมนตรีบ้านมันอยู่ ราชวังยังไงอย่างนั้นเลยมันไม่ใช่ มันเป็นคนไทยที่ต้องนอน คุดคู้อยู่ในห้องเช่าเล็กๆจะมีบ้านนี่ผมนี่สมัครผู้แทนราษฎรสมัครสมาชิกวุฒิสภาเดินพบเขาทุกคนมานานแล้ว และชีวิตตนเองนั้นอยู่ชนบทก็รับรู้ว่าในเมืองนั้นจะมีชุมชนแออัด ที่หมาคนรวยมีชีวิตที่ดีกว่า แมวคนรวยยังมีชีวิตที่ดีกว่า ข้าราชการศักดินามาตย์พลเอกสายสะพายแดงมันไม่ไปสำนึกด้านหลังไปในสมัยมันเรียน หนังสือเป็นเด็กวัด แต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือจุฬาลงกรณ์วัดดวงแข หรือวัดราชา พวกนี้พอเป็นศักดินามันลืมหมดแล้วว่ามันเช่าบ้านอยู่ด้วยกันตั้ง5 คน ยามนอนมันก็เกยตีนด้วยกันแหละครับ นี่คือความจริงที่สังคมไทยสื่อมวลชนไทยพูดไม่ได้เพราะพูดแล้วเดี๋ยวหาว่าโจมตีรัฐบาลยุยงปลุกปั่น ปิดได้เลย <laughs> เหมือนที่ผมโดนอยู่นี่แหละครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นวันนี้ห่วงโซ่ความคิด ระหว่างชนชั้นที่มีอยู่จริงในโลกนี้และในสังคมไทย เราก็เห็นชัดแล้วว่าคนที่จะเป็นเหยื่อในโรคร้ายแรงหรือคนที่จะต้องออกไปสู้รบแนวหน้าเพื่อป้องกันแผ่นดิน มันไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับท่านที่เคารพ มันคือชาวนาชาวไร่คนสุโรยำเขาเรียกชุมชนสลัม คลองเตยกิ่งเพชรบางไส้ไก่บางบัวทองทั้งนั้นแหละ หลังทำเนียบรัฐบาลนางเลิงนี่ก็มีชุมชนอยู่เยอะแยะไปหมดนายกรัฐมนตรีแกเดินไปดูที่ไหนแล้วนายกรัฐมนตรีเองสมัยก่อนแกก็คงจะอยู่สลัมเหมือนกัน เมียแกก็ไม่ใช่ว่าผู้ดีวิเศษวิโสอะไร แต่พอปล้นอำนาจขึ้นมาก็ทำตัวเป็นผู้โอ้โหเทวะจากสวงสวรรค์ชั้นจากามาปจร ไม่รับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาโควิดที่แท้จริง3 ครั้งที่ผ่านมาเราต้องยอมรับความจริงว่าคนที่ก่อให้เกิด ระบาดคือพวกที่ อยากรวยทางลัดพวกที่มีตำแหน่งหน้าที่พวกที่ทุจริตต่อพระบรมราชโองการในพระบรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ทั้งนั้น แต่พวกนี้มาอ้างว่ามารักเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินใส่เสื้อเหลืองเป่าปี๊ดปี๊ดหาใช่ไหม พอเผลอๆมันก็ไปขายลอตเตอรี่เกินราคาให้กับประชาชน มีหรือประธานบอร์ดสลากคณะกรรมการสลากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศทั้งนั้นสิ้นเดือนรับที 5-6 แสน กินฟรีจากเลือดเนื้อของประชาชนที่ถูกหลอก คนไทยชอบถามว่าท่านปลัดมณฑล ที่พูดว่านายกรัฐมนตรีถูกประหารชีวิตนั้นมันจะเป็นการหมิ่นประมาทหรือเปล่า ผมบอกมึงไปอ่านประมวลกฎหมายอาญามาตรา113ดิ ทำไมพอมาตรา112แล้วไม่สงสัยกันเลยว่าพระราชบัญญัติดังกล่าวเขายกเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอตามรัฐธรรมนูญมาตรา279ไม่คิดนะครับท่านที่เคารพเถียงกับมันมันก็บอกเรื่องจริงหรือเปล่าผมบอกมึงถามดูดิสำนักงานสลากกินแบ่งขายลอตเตอรี่เกิน80 บาทไหมมันบอกว่าไม่เกินผมว่าบ้านพ่อมึงนี่ไม่เกิน ไปเอามาให้ดูสักตัวอย่างนี่มันแยบแลบแยบแลบ200 200เมื่อวานเมียผมซื้อมา2 ใบ200 <laughs> มันบอกว่าเลขเด็ด เห็นไหมครับท่านที่เคารพขอแถมอีก30ความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ทั้งนั้นรัตนาภิเษกตลอดแนวอาบอบนาบของรัฐมนตรี ของชูวิทย์ก็รู้กันอยู่มันไม่ใช่อาบอบนวดมันอาบอบนาบลงอ่างผสมพันธุ์ แพร่เชื้อ ซิฟิลิสโกโนเรียและโรคเอดส์มาตลอดเวลา ใครละไปแพร่ก็ไอ้พวกขุนนางศักดินามาที่มันมียศถาบรรดาศักดิ์ วันนี้แหม อัศวินฝันเมืองต้องรีบฉีดวัคซีนซีโนแวคให้แก่ชาวคลองเตยมึงจะบ้าเหรอชาวคลองเตยอ่ะคนคลองเตยเขามีที่ซุกหัวนอนนะครับกลางคืนเท่านั้นกลางวันเขาไปต้องไปหากินเพื่อที่จะหาเงินซื้อนมให้ลูกเมีย ต้องไปส่งแกร็บฟู้ดต้องขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องไปขายของบาทวิถีเผลอๆก็ต้องไปรับส่งยาบ้าเผื่อฟลุกได้รถ ปิกอัพสักคันสถานการณ์ความจริงมันก็เป็นเช่นนี้ทั้งนั้นในประเทศไทย แล้วใครล่ะเป็นผู้ก่อกำเนิดโรคโควิดใครล่ะเป็นผู้ก่อกำเนิดการขายยาเสพติดมันก็ไอ้คนรวยอุบาทชาติชั่วตะปรีทั้งนั้น พอพูดความจริงโอ้ยรายการนี้ยุยงปลุกปั่นเข้าองค์ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา116ปิด <laughs> ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพด้วยอิทธิฤทธิ์ของการสู้เพื่อความจริงในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จและพบแสงสว่างว่า พรรคพลังประชารัฐเป็นที่รวมของพวกเสือสิงห์กระทิงแรดพวกชั่วที่ทำผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายเห็นไหมผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแล้วใครมันจะเชื่อศาลสถิตยุติธรรมล่ะ ในเมื่อผู้ช่วยรัฐมนตรีมันจ้างตำรวจไปนั่งสอบภาษาอังกฤษแทนไอ้มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องนั้นแทนที่จะจับทันทีดำเนินคดีมันทำเฉยซะอย่างนั้นแหละ ก็มีรายการเราพูดเป็นประจำบอกว่าตุลาการไปแบล็กเมล์รีดทรัพย์ถูกไล่ออกปีหนึ่ง15-16 คน คดีหายไปไหนหมดละอาญาเรียกทรัพย์ รีดทรัพย์รับสินบน เพื่อผลประโยชน์อื่นใดมันต้องประหารชีวิตตามมาตรา201แต่ประเทศไทยบอกมีจริงเหรอท่านบาลาด มาพูดส่งเดชไม่ได้นะท่านเป็นตุลาการเพราะว่ามึงจะบ้าไปอ่านประมวลกฎหมายอาญามาตรา200 201นี่ ตุลาการทุกคน เมื่อถูกจับได้ว่ารับสินบนรีดทรัพย์ประชาชนไปฆ่าผัวเขา ขังคุกผัวเขา แล้วก็เอาเมียมาเพื่อรับมรดก อันนี้ก็ต้อง โทษประหารชีวิต เราไม่อ่านไม่เชื่อกันหนังสือหนังหาเยอะแยะผมเนี่ยเป็นนักอ่านเอามาพูดเอามาอ้างทุกวันนี่ ไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรับไป300 ล้านโฉนดแผ่นเดียว หลักฐานมัดตัวโทรศัพท์มัดตัวนายกรัฐมนตรีนี่ครับ เรียนหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์อธิบดีกรมที่ดิน มันทำหายเสียแล้วครับท่านที่เคารพ ความจริงทางนั้นแต่ประเทศนี้สรยุทธสุทัศนจินดา ไอ้ศรีสุวรรณร้องเรียนเดี๋ยวเผลอๆพูดไปพูดมาถูกปิดรายการอีกแกสรยุทธสวัสดีครับ